ประมาณ พ.ศ. 2565 โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 75 คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ จัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2548 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2560 เปลี่ยนแปลง การเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่น ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนา เข้ารับการอบรม มีความรู้ความเข้าใจ แนวทางการเชื่อมโยงแผนพัฒนาแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบล พ.ศ. 2500 งบประมาณ หลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำคำของงบประมาณ การบริหารงบประมาณท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับเงินอุดหนุน
ผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการชุมชน และคณะกรรมการพัฒนาสตรี ประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตร ในการพัฒนาท้องถิ่น ถือเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ท้องถิ่น ไปมาก มีประชากรเพิ่มมากขึ้น ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ประชากรแฝงเพิ่มมากขึ้น มีสภาพปัญหาหลายด้าน มีความต้องการ ร่วมตัดสินใจ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาตำบล เกษตรอำเภอเมืองระยองพัฒนาการอำเภอเมืองระยอง ผู้นำ และสมาชิกกลุ่มต่างๆ ผู้นำองค์กร ถูกครอบครองไปด้วยกฎหมาย บังคับใช้ของผังเมืองดังนั้นท่านคิดจะทำอะไร จะสร้างอะไร จะประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งที่ประกอบอาชีพ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะผังเมืองบังคับใช้ นะครับควบคุมทั้งตำบล การจับแผนพัฒนาท้องถิ่นร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจร่วมแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ ก็จะได้มี สภาพการพัฒนาตำบล เข้าไปสู่อนาคต ระยะสั้นระยะปานกลางและระยะยาวเนี่ยค่อนข้างจะได้รับทราบรับรู้ของ
การจัดทำแผนโอเคมันก็อาจจะอยู่ในระหว่างที่กำลัง ทำ นะอันเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเวลาจำกัด จะเร่งทำแผน670ให้เทศบาลแก้ปัญหาให้เราก็มาดูเรื่องเพิ่มเติมหรือเรื่องเปลี่ยนแปลงแผน6165นะ ก็ มันก็มีขั้นตอนที่สามารถทำให้การเดินทางของแผนเนี่ย มันไปพร้อมกัน มันไม่ได้ล็อกในเรื่องของ ว่าจะต้องทำเมื่อไหร่ นะ วันนี้ประชุมทางปฏิบัติไม่ได้กำหนดไว้ นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจริงๆแล้วก็คือหน่วยงานอิสระนั่นแหละครับ เราก็มีหน้าที่ในการส่งเสริม เพราะฉะนั้นในเรื่องห่วงเวลาเนี่ยท่านก็ต้องวางแผนให้ดีว่าในช่วงนี้ สถานการณ์มันรีบมันอาจจะต้องรีบแก้ไขปัญหา อาจจะประชุมเช้าและบ่ายก็ไม่ผิด อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใด นะ แต่ทำ670ก่อนตอนนี้ ในเรื่องของการทำแผนเลยก็ได้ก็คือประชาคมท้องถิ่น นะครับ ในแผน 6670 เนี่ย นะ ได้มีการ